สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scaretime ตลาดสดตอนเช้า มักเต็มไปด้วยเสียงผู้คน แต่เมื่อถึงเวลาเงียบ ยังมีเสียงบางอย่าง ลอยขึ้นมาจากใต้พื้นดิน คืนนี้เราขอพาคุณไปฟังเสียงสุดท้ายของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกฝังโดยไม่มีแม้แต่หลุมศพ
ตลาดสดแห่งหนึ่งในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นตลาดเช้าชื่อดังคนแน่นตั้งแต่ตีสามแผงผักแผงหมูร้านข้าวแกงเรียงรายเต็มตรอก ไม่มีใครคาดคิดว่า จุดหนึ่งริมคลองที่วางแผงผักโล่งๆอยู่ทุกวัน จะเป็นที่ฝังศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่หายไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอย เรื่องเริ่มจากป้านีแม่ค้าผักที่ขายของตรงจุดนั้นมานานกว่าสิบห้าปี เช้ามืดวันหนึ่งขณะกำลังจัดผักลงแผง ป้าได้กลิ่นเหม็นคล้ายซากสัตว์ผสมกลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมาจากพื้นดิน ตอนแรกนึกว่าเป็นซากหนู แต่มันแรงขึ้นทุกวันโดยเฉพาะตอนตีสองถึงตีสี่คืนหนึ่งป้ากลับมาเก็บของช้า ขณะที่เธอก้มลงล้างถาดผักหลังตลาด เธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ หนาวหนูหนาวช่วยหนูที เสียงนั้นมาจากใต้พื้นใกล้ๆแผงของเธอ ป้าไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง จนกระทั่งวันถัดมาสุนัขจรจัดที่วิ่งเล่นหลังตลาด คุ้ยดินตรงมุมแผงแล้วคาบกระดูกนิ้วมือมนุษย์ออกมา เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ และพบร่างหญิงสาวถูกฝังตื้อในดินลึกไม่ถึงครึ่งเมตร สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขาดขาด ไม่มีบัตรไม่มีเอกสารใดๆติดตัว ตำรวจกระจายข่าวหาญาติ จนมีหญิงวัยกลางคนจากต่างจังหวัดมาแจ้งว่าลูกสาวเธอหายตัวไป ชื่อน้องจ๋าอายุ ยี่สิบสอง ปีมาทำงานรับจ้างในนครปฐมได้ไม่ถึงเดือนก่อนหาย ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าศพคือน้องจ๋าจริง ตำรวจเริ่มตรวจสอบบันทึกการโทร เบอร์สุดท้ายที่น้องจ๋าติดต่อบ่อยที่สุดคือพี่ใหญ่ หญิงวัยสี่สิบกว่าแม่ค้าเนื้อวัวในตลาดเดียวกัน ซึ่งเคยรับน้องจ๋ามาทำงานที่ร้าน แต่ปัญหาคือพี่ใหญ่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน จากอุบัติเหตุรถตกคลองขณะกลับจากงานศพญาติ คดีเริ่มชะงัก จนกระทั่งเพื่อนสนิทของลูกชายพี่ใหญ่เอาไฟล์เสียงหนึ่งมาให้ตำรวจ เป็นเสียงสนทนาในวงเล่าที่ลูกชายพี่ใหญ่สารภาพไว้ว่า มันบอกจะไปแจ้งตำรวจว่าเราลวนลามมัน แม่ก็ด่ากูจะพากันซวย กูเลยกดหัวมันลงน้ำซะเลย ฝังหลังตลาดนั่นแหละกูขุดไว้ก่อนแล้วด้วยซ้ำ ชายคนนี้ชื่อว่าบอลอายุสิบเก้าปีไม่ได้เรียนต่อ ช่วยแม่ขายของแต่มีประวัติทำร้ายแฟนเก่าและติดยา เมื่อหลักฐานปรากฏตำรวจจึงขอหมายจับ แต่บอลหายตัวไปก่อนวันจับกุมหนึ่งวัน มีคนพบเขาหนีขึ้นรถกระบะไปทางพุทธมณฑล ก่อนเกิดเหตุรถเสียหลักชนเสาไฟฟ้า บอลเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ร่างกระเด็นไปตกข้างทางบาดแผลเดียวกับที่น้องจ๋าถูกกระทำ กระดูกคอหัก หลายคนว่ามันเป็นกรรม แต่แม่ค้าในตลาดบอกว่ายังมีบางอย่างไม่ไปไหน ทุกคืนวันพระจะมีคนได้ยินเสียงน้ำหยดจากแผงผักริมคลอง ทั้งที่ไม่มีฝนและไม่มีใครขายของตรงจุดนั้นอีกแล้ว บางครั้งคนเดินผ่านตลาดตอนดึก จะเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่าอยู่ข้างแผง ก่อนจะหายไปเหมือนกลืนลงไปในดิน เสียงนั้นยังอยู่ กลิ่นนั้นยังลอยมา และคำพูดสุดท้ายที่ป้านีเคยได้ยินก็ยังดังในหัวเธอทุกครั้งที่เดินผ่าน ช่วยหนูทีหนูยังอยู่ตรงนี้
หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์